ทำหลายอย่างมากเดี๋ยวจะมีเรื่องความรักอีก
ตอนนี้ใครมาจีบเขานีโอน่าเหรอ
นีโอน่าตามจีบ
ได้ยินมาว่าอย่างนั้น
GUINZLY เหรอ
ผมคือพอเล่นกีฬานะ มันก็จะ
ฮอตหน่อย
ฮอตโดยกีฬา
เออควิสซี่
ดูแลเออ
ถ้าถ้านีโอน่าชวนมาดูหนังที่ SF มาไหมอ่า
อันนี้คืออะไรอ๋อเขินอ๋อเขินเขินเขิน
เออเกิดนะครับ โอเค
เฮ้ยเขินได้แต่ต้องเก็บอาการลูก
เออนะครับ เก็บอาการหน่อยเพราะพ่อก็เก็บไม่ค่อยอยู่ โอเค อ่ะได้
ครับผมอ๋อโอเคเออ